ภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรประภาพร คล้ายสุบรรณ กัลยาณมิตรอุดมน้อยมณี กัลยาณมิตรเจนชัยสุดสวนศรี และกัลยาณมิตรไคศรีอัลเลน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมทั้งตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายแด่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยมีประธานนำกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลคือ กัลยาณมิตรประภาพรคล้ายสุบรรณ กัลยาณมิตรอุดมน้อยมณี กัลยาณมิตรเจนชัยสุดสวนศรี และกัลยาณมิตรไคศรีอัลเลน พร้อมกันนี้สาธุชนได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ โอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พร เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้มาร่วมงานบุญทุกท่าน ก่อนที่พระมหาชาตรี วิชาตชโย จะได้แสดงพระธรรมเทศนาเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นความสำคัญของการมาสั่งสมบุญ เพราะบุญจะนำความสุขมาให้ ซึ่งถ้าหากทุกคนได้ทำบุญอย่างต่อเนื่อง บุญก็จะส่งผลให้ชีวิตมีแต่สิ่งดีๆ และมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกครั้งที่นึกถึงบุญที่ทำผ่านมาก็จะปลื้มใจทุกครั้งค่ะ